ห้าหมื่นสามพัน โอ้โหยัดเข้โคตรถูก ทักษะระดับมึงเนี่ย กูให้เลย อ่ะ กูป๋าเลย ห้าหมื่นสี่พัน
OPHTUS แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ มาพร้อมกับเลนส์ Retina X เคลือบ Multi-Coat ลดแสงสะท้อนและป้องกันรอยขีดข่วน อีกทั้งตัวขาแว่นเองยังทำจากวัสดุโนวาอัลเทมทำให้ขาแว่นมีความบางเทียบเท่ากับกระดาษ สาม แผ่น แถมยังยืดหยุ่นและทนทานมากๆ ซึ่งผมยืนยันได้เลยว่ามันช่วยให้ผมเล่นเกมหรือตัดคลิปวิดีโอได้นานขึ้นจริงๆครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อแว่น OPHTUS สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างและอย่าลืมใช้โค้ด zean fifa เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ โดยเนื้อหาในวันนี้เนี่ย เราก็อยู่กับซีรีส์น้าสันติซีซั่นห้า part ที่ หนึ่ง ครับผม ก่อนไปรับชมซีซั่นใหม่กันเนี่ย ผมก็ฝากไปกดติดตามเพจ zean fifa ไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้เพจของเรากำลังจะครบ สองหมื่น ผู้ติดตามแล้วนะครับผม แล้วก็ช่อง YouTube ของเราเนี่ยกำลังจะครบ หนึ่งแสน sub แล้วนะครับ ช่วยๆกันกดหน่อยนะ ทำตั้งนานไม่แสน sub สักทีนะครับผม ถือว่าเป็นการช่วยทำให้ฝันของผมเป็นจริงนะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โดยเนื้อหาของซีซั่นห้าเนี่ยก็จะต่อเนื่องกับซีซั่นที่แล้วเลยนะครับผมลูคัสโคลสเซอร์มันก็ชูเสื้อเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราเซ็น pre-contract ไปเมื่อตอนซีซั่นสี่ใช่ไหม ตอนนี้เข้ามาร่วมทีมกับเราแล้วนะครับผมจะสวมเสื้อหมายเลขหกนะครับ ตอนนี้ทางบอร์ดบริหารของ Nottingham Forest เนี่ยให้งบประมาณเรามาช้อปปิ้งเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับ และนี่ก็คือรายชื่อกองหน้าที่ผมจะต้องซื้อมาเสริมคมในฤดูกาลนี้ครับ เรียกได้ว่าเราต้องทุ่มกับตำแหน่งนี้เพื่อไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยครับ ซึ่งในรายชื่อก็จะมีมาเทียสคุนย่านะครับ อเล็กซานเดอร์อีซักที่ตอนนี้ยังอยู่กับอาร์เซนอลนะครับผม อันนี้ใครก็ไม่รู้นะ แล้วก็แพทสันดาก้าครับ ซึ่งถ้าเรียงตามเป้าหมายที่ผมอยากได้จากมากไปน้อยเนี่ย อันดับหนึ่งที่ผมอยากได้มากที่สุดนะตอนนี้ก็คืออเล็กซานเดอร์อีซักครับผม อันดับสองอ่ามาเทียสคุนย่านะ แล้วก็อันดับสามเป็นแพทสันดาก้านี่แหละครับ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับผม เราต้องได้หนึ่งในสามคนนี้แน่นอนครับ และสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่คนเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรับรู้และรับทราบนะครับผม เพราะว่าเห็นเพื่อนๆหลายคนไปคุมทีมแล้วก็โดนไล่ออกกันจ้าละวันเลยใช่ไหมนี่แหละครับเหตุผลหลักๆคือเราไม่ทำตาม quest ของบอร์ดบริหารครับผม คือภายในสองซีซั่นเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องเซ็นนักเตะอย่างน้อยหนึ่งคนจากศูนย์ฝึกเยาวชนลามาซวยของเรานะครับเพื่อดึงขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่นะครับผมเราก็ต้องส่งลงเล่นให้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะส่วนความคาดหวังในเรื่องของแบรนด์เนี่ยเขาต้องการให้เราเก็บชัยชนะ ห้า เกมรวดเลยนะครับโดยห้ามแพ้เกมในบ้านด้วยนะครับผมโอ้โหแล้วก็เซ็นนักเตะระดับ crucial เข้าทีมมานะครับผมในตำแหน่งกองหน้านะอุ้ยสบายเลยเซ็นอีซักมา quest นี้เสร็จเลยนะครับผมในเรื่องการเงินเขาอยากให้เราทำกำไรจากศูนย์ฝึกเยาวชนเพิ่มขึ้นมาอีกสองล้านเจ็ดนะครับผมภายในสองฤดูกาลนะความสำเร็จระดับประเทศเนี่ยเขาต้องการให้เราจบกลางตารางของพรีเมียร์ลีกนะครับผมโอ้สบายแล้วก็ เอฟ เอ คัพเนี่ยต้องเข้ารอบสิบหกนะครับผมส่วนความสำเร็จระดับทวีปเนี่ยต้องโอ้โห <laughs> ความคาดหวังมึงน้อยเหลือเกินนะเอาเป็นว่ามึงต้องการแค่ไหนกูไม่สนใจอ่ะแต่ความต้องการส่วนตัวของน้าสันติก็คือ ต้องเป็นแชมป์ยูฟ่าครับก็ถือว่าเป็นความท้าทายที่โอ้โหมันก็มันก็ท้าทายเกินขึ้นมาเล่นปีแรกก็จะเอาถ้วยซะแล้วนะครับผม ไหนดูซิช่วงปิดฤดูกาลไปเนี่ยพวกมึงสนิมเกาะกันหรือเปล่านะโอเคมาซ้อมยิงประตูให้มันให้มันเก็บเกรด A ซะหน่อย โอเคสวยโอ้โห มึง <laughs> ไอยิงโดนกระป๋องว่ายากแล้วนะไอเบบูยิงโดนยิงโดนเสาครับผมไอเสาแดงๆเนี่ยยังยิงโดนยากกว่ากระป๋องอีกนะหวังชาน ลองมุมสูงดู ไม่เข้าเป้าแต่ว่าถือว่าสวยครับ ไม่ <laughs> แม่งเอ้ยติดไม้อัดซะงั้น โอเค เอ้ยเดี๋ยวนะทำไมพวกมึงยิง ผมว่าผมกดแรงแล้วนะแต่ว่ามันยิงไม่ค่อยขึ้นวะสงสัยช่วงพักฤดูกาลนี้เที่ยวกันหนักไปหน่อยนะครับผม ย้ำอีกทีนะครับถ้าใครที่อยากจะสุ่มค่าฝึกซ้อมให้มันได้ A ตลอดเนี่ยเราก็ต้องไปซ้อมให้มันได้ A ก่อนนะตอนนี้เราได้โครสมันมาเสริมแนวรับแล้วใช่ปะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราดำเนินงานเรื่องกองหน้าเลยดีกว่านะครับผมอเล็กซานเดอร์อีซักขอซื้อหน่อยสิ ยืมได้ไหมเนี่ย โอ้ยืมก็ไม่ได้นะครับคือ เขาเพิ่งย้ายเข้าอาร์เซนอลเดี๋ยวคือมันเป็นปัญหาตรงนี้ครับเราไม่สามารถเซ็นอีซักได้นะครับนะตอนนี้นะโอ้โหแม่งน่าเสียดายชิบหายเลยแล้วมีเวลาแค่ฤดูกาลเดียวด้วยเอาละมึงอีซักไม่อยู่ใครจะได้เกิดล่ะเป้าหมายที่สองของเราเป็นคุณย่านะครับขอเถอะตัวเนี้ยต้องได้แล้วนะ อะไรวะเนี่ยคุณย่ามีค่าฉีกสัญญาหนึ่งร้อยสี่ล้านเขาให้เราเลือกนะครับว่าจะจ่ายหนึ่งร้อยสี่ล้านแล้วเอาตัวไปเลยหรือว่าเข้าไปคุยกันก่อนแน่นอนว่ากูไปคุยก่อนอยู่แล้ว เอาวะต่อให้ไม่ได้อเล็กซานเดอร์อิซักผมว่าได้คุณย่ามานี่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับผมเดี๋ยวพาไปส่อง stat อีกทีว่าทำไมเขาถึงติดแคนดิเดตมาเป็นอันดับสองเลยนะครับแล้วชื่อแม่งน่ารักด้วยนะ <laughs> คุณย่า <laughs> นี่ถ้ามีคุณปู่นี่กูซื้อมายืนคู่กันเลยเนี่ยถ้าเราจะเอานักเตะของเราไปแลกเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหไม่มีอ่ะไม่มีสักตัวที่จะเอาไปแลกได้นะครับผมเพราะว่าแต่ละคนที่เหลืออยู่ตอนนี้แม่งสำคัญทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในฐานะตัวจริงหรือว่าตัวสำรองนะแล้วเดี๋ยวผู้รักษาประตูเดี๋ยวเราต้องหามือสองมาเสริมด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้มีแค่นิกโป๊ปคนเดียวนะครับผมถ้าลองยื่นไปสักสี่สิบโอ้โหสี่สิบนี่ถ้าได้ถือว่าฟลุกมากเลยนะครับผมเอาเป็นว่าผมขอลองยื่นข้อเสนอต่อๆไปก่อนแล้วกันที่สี่สิบล้านปอนด์นะครับผมว่าคุณย่าเนี่ยด้วยอายุแล้วก็ค่าพลังเนี่ยยังไงแม่งมันเกินนี้เนี่ยน่าจะยื่นมา หกสิบ เจ็ดสิบอ่ะ เฮ้ยเขาขอแค่สี่สิบเจ็ดบวกกับ sell-on clause แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแต่ว่าผมขอตัด sell-on clause ออกแล้วก็แหมถ้าถ้ามาขนาดนี้แล้วอ่ะผมว่าสี่สิบคุณให้ผมได้นะไม่ต้องมาแบบว่าเล่นลิ้นกับผมหรอกโอ้โหคุณดูคุณดูอายุงานผมด้วยผมต่อรองนักเตะมาเป็นร้อยร้อยพันพันคนนะโอ้ผมผมรู้ว่าสี่สิบอ่ะคุณให้ผมได้อย่ามาทำเป็นขี้ตืด นะเห็นไหมโอ้โห จบอย่างง่ายนะครับผมสี่สิบล้านปอนด์รู้งี้แม่งต่อสามสิบ <laughs> นัดคุณย่ามากินชากาแฟซะหน่อยสิโอ้โหหน้าจริงด้วยนะมีรอยสักรูปไม้กางเขนด้วยนะครับผมโอ้โหโง่เฮงซูเปอร์สตาร์จัดๆนะครับตัวนี้ทางนู้นเขาต้องการสัญญา crucial อ่าแน่นอนกูต้องเซ็น crucial อยู่แล้วเพราะว่ามึงต้องเป็นตัวหลักให้กูฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ <laughs> เบื้องบนกูสั่งมาด้วยนะครับผมอ่ะจัดไป crucial ครับคิดว่าภายในห้าปีเนี่ยน่าจะทำอะไรให้ทีมได้เยอะนะครับผมแต่ว่ากูอยู่แค่ปีเดียวนะทางนั้นไม่มีปัญหาครับผมโอ้โห very good เอ๊ คงไม่มีใครมีปัญญามาซื้อหรอกมั้งอ่ะผมให้เลยถ้าต้องการค่าฉีกหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านผมให้ได้ครับค่าเหนื่อยเดิมที่คุณย่ารับกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินเนี่ย ห้าหมื่นสามพัน โอ้โหยัดเข้โคตรถูกทักษะระดับมึงเนี่ยกูให้เลยอ่ะกูป๋าเลย ห้าหมื่นสี่พัน เอาเป็นว่าผมขอเสนอค่าเหนื่อยที่ ห้าหมื่นสี่พัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับแล้วก็โบนัสกินเปล่า ห้าแสน ปอนด์นะโอ้โหยัดโบนัสกินเปล่าเข้ากระเป๋าคุณย่าโดยตรงเลยนะครับผมยิงเยอะๆด้วยเว้ยถ้ามึงยิงไม่เยอะเดี๋ยวกูจะยิงมึงทิ้งนะ โอ้ทางนั้นเขาต้องการ ห้าหมื่นเก้าพัน บวกกับโบนัสกินเปล่า ห้าแสนสองพัน อย่างนั้นเหรอโบนัสทำประตูห้าลูกใจ สามแสนห้าหมื่น ไม่ได้ไม่ให้ครับผมตัดโบนัสทำประตูออกไปเลยนะครับผมแล้วก็ลดค่าเหนื่อยลงมาเหลือ สี่หมื่น นะอ่ะให้มันรู้ไปเลยว่าถ้าจะแข็งข้อกับน้าสันติอ่ะมันมันไม่ใช่ง่ายๆนะครับไม่ได้เคี้ยวง่ายๆหรอกครับทางนั้น <laughs> ทางนั้นขอค่าเหนื่อย หกหมื่น แล้วก็โบนัสกินเปล่าเท่าเดิมว่ะ ได้ดิจะเล่นแง่กูแบบนี้ใช่ไหมคือถ้าคุณไม่ได้เป็นหูน้ำหนวกเนี่ยคุณก็น่าจะได้ยินนะว่าผมขอ สี่หมื่น สี่หมื่น เท่านั้นนะครับแม่เดี๋ยวก็เอากาแฟบนโต๊ะสาดหน้าแม่งเลยดิ เขาบอกว่าเป็นขั้นต่ำที่ทางเขารับได้แล้วนะ อ่ะ โหยกูไม่อยากจะยอมมึงเลยนะแต่ว่าอ่าขอ drop โบนัสกินเปล่าหน่อยแม่งมันมันต้องต้องได้อะไรบ้างเลยวะเอาเป็นว่า สามแสนแล้วกันนะส่วนค่าเหนื่อย หกหมื่น เนี่ยได้ถือว่าดีลนะครับต้องดูครับว่าทางนั้นเขาจะลิกล็อกกับเราหรือเปล่านะ โอเค เออประหยัดไปได้ทั้ง สองแสนนะครับสำหรับโบนัสกินเปล่าโอ้โหดีๆนะมึงดีๆนะ มาเดี๋ยวผมพาไปทัวร์ stat ไอ้เจ้าคุณย่านะรับรองว่าไม่เสียดายอีซักแน่นอนครับผมและนี่ก็คือหน้าตาค่าพลังของคุณย่านะครับผมถ้างั้นฝึกเป็นหน้าต่ำเลยครับผมเข้าเข้าตำแหน่งเป๊ะเลยครับแล้วหลังจากผ่านสองสัปดาห์เนี่ยเราก็ค่อยไปฝึกโปรแกรมจบสกอร์ให้เขาแบบเน้นๆอีกทีนึงนะครับผมนอกจากจะครบเครื่องเรื่องค่าพลังทั่วไปแล้วเนี่ยคุณย่ายังเด่นในเรื่องของพลังแฝงด้วยนะครับผมมีความเป็นผู้นำนะมีความพริ้วปราดเปรียวนะครับผมยิงไกลได้ดีโอ้โหกลัวแม่งแย่งกันยิงกับมารินอฟกี้แน่เลยเนี่ยแล้วก็สามารถเล่นลูกข้างเท้าด้านนอกได้ดีนะครับผมโอ้โหเพลินๆนะผมกำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยถ้าคุณย่ามันถูกขนาดเนี้ยเราเซ็นดาก้ามาได้อีกตัวหนึ่งเลยนะเออจะได้เปล่าวะลองไหมลองดูนะครับผมลองซื้ออ่าอุ้ยซื้อได้ด้วยนะครับเอ้ยยังไงยังไง แพทสันดาก้าไหนดูซิมาคุยกับอูไนเอมิรี่ซะหน่อยเป็นไงผมอะอย่างที่ผมเคยบอกไปไงผมไปตัดสูทร้านเดียวกันกับคุณเลยแต่ผมเปลี่ยนเป็นแต่ผมใช้สีดำไงมันเข้ากับผมมากกว่านะครับโอเคแพทสันดาก้าตอนนี้เราไม่รู้ราคาประเมินของเขาแต่ว่าถ้าค่าฉีกเขาอยู่ที่แค่สี่สิบนะอุ้ยราคาประเมินถูกแน่นอนครับเอาเป็นว่าผมขอยื่นข้อเสนอที่ยี่สิบห้าล้านปอนด์แล้วกันนะครับผมเราต้องยื่นถูกไว้ก่อนเพราะว่าเหลืองบไปเสริมตำแหน่งอื่นด้วยนะครับโอ้ยอูไนเอมิลี่จะว่าไงครับเนี่ยอูไนขอสี่สิบเจ็ดล้านกับ sell on clause สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเอ้ยราคามันราคามันเท่าคุณย่าเลยนะแบบเนี้ยถ้าอย่างนั้นผมขอเป็นสามสิบล้านปอนด์ได้ไหมครับอูไนเอมิลี่คิดว่าน่าจะเป็นราคาที่เราสองคนตกลงกันได้นะ
Nope.
โอ้โหแบบนี้มันมันก็อย่างว่าแหละมันเป็นกองหน้าธรรมชาติไงมันอาจจะมันอาจจะต้องมี rate ราคาที่สูงกว่าคุณย่านิดนึงนั่นแหละต้องบอกว่าไอ้สี่สิบเก้าล้านปอนด์เนี่ยมันเป็นราคาที่โอ้โหเกินกว่าที่เราเตรียมเงินมาเยอะเลยนะครับผมขอสี่สิบแล้วกันนะครับอุ้ยอูไนใจดีเขาขอสี่สิบสองว่ะ อุ้ยอย่างนั้นสี่สิบได้แน่นอนคือเราสองคนก็โตๆกันแล้วเนาะแก่จนจะตายห่ากันอยู่แล้วเนี่ยผมว่าเราเข้าเรื่องเลยดีกว่าไม่ต้องเล่นลิ้นกันหรอกครับสี่สิบได้ก็สี่สิบไปเถอะครับผมกูหิวข้าวแล้วโอเคอูไนตกลงนะครับผมในที่สุดเราก็ได้แพสสันดาก้ามามาด้วยเฉยเลยนะครับมาแบบงงๆนะครับผมเอาแล้วมึงไม่กินอะไรกันหน่อยเหรอมาเรารีบมาเคลียร์สัญญาส่วนตัวกันเลยครับผมคือถ้ารีบเซ็นได้ต้องรีบเซ็นครับเพราะว่าถ้าไม่รีบเซ็นมันก็จะเป็นเหมือนอีซักอะครับอาจจะโดนปาดไปได้นะช่วงตลาดเปิดสองเดือนนี้เนี่ยทางเอเย่นของดาก้าต้องการให้ลูกค้าของเขาเนี่ยรับบทบาท crucial เลยเหรอ อืม important ไปถือว่ามันจะได้แบบเหมาะสมหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้กองหน้าของเราเนี่ยมีระดับ crucial ถึงสามคนเลยนะครับผมโอ้โหแต่ทางนั้นเขาก็ยังเขาก็ยังดึงดันว่ะ <laughs> คือ crucial เนี่ยมันเป็นบทบาทที่การันตีสิบเอ็ดตัวจริงไงกูเล่นระบบหน้าสี่เหรอกูฟีฟ่าออนไลน์สามหรือไงเนี่ยโอ้โหแต่ถ้ามึงมึง crucial แล้วมึงฟอร์มไม่ดีเนี่ยกูบอกว่ามึงมีเยี่ยวเหนียวนะอยากฝากอนาคตกับเราระยะยาวใช่ไหมจัดไปครับผมค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์เนี่ยของเขาขอมาที่ ห้าหมื่น นะ ห้าหมื่น ผมว่ามันมันน่าจะอยู่ rate ประมาณนี้แหละแต่ว่าโบนัสกินป่าขอแสนเดียวขอแบบว่าทุเรศทุเรศเลยนะ ทางนั้นไม่ยอมครับโอ้ยเดี๋ยวนะ มึงจะเอาเท่าคุณย่าเลยเหรอมึงเอาไป ห้าหมื่นเก้าพัน พอแล้วก็โบนัสกินเปล่ากูเพิ่มให้ก็ได้เพิ่มให้อีก สองแสน นะครับเป็น สามแสน นะก็ถ้าไม่เอาอีกนี่ก็ มีกลิ่นเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เขาเอานะครับผมโอ้โห เราได้สองกองหน้าแบบว่าคือน่าจะหวังกับมันได้อยู่เนาะ ตอนนี้เราเหลืองบช้อปปิ้งอีกเก้าสิบล้านปอนด์นะครับเรียกได้ว่างบที่เหลืออยู่เนี่ยผมจะเอาไปลงกับตำแหน่งอื่นหมดเลยนะพวกโซนรับนะครับแล้วก็เหมือนจะเป็นทางวาเลนเซียนะครับผมยื่นข้อเสนอขอซื้ออีลาสเบบูเหรอ no ไม่ขายครับคือกองหน้าเราบางทีเราอาจจะมองว่ามันเยอะนะแต่ว่าถ้าจะเล่นเวทียุโรปอะเนาะมันต้องมีอะไรที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรมาตรฐานทดแทนกันได้ว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นเบบูเนี่ยขายไปตอนนี้ก็ชิบหายกันพอดีครับ อย่าหาว่าผมเฮอเลยนะแต่ผมขอเอากองหน้าที่เซ็นมาใหม่บวกกับกองหน้าตัวเก่าเนี่ยมาซ้อมร่วมทีมกันครั้งแรกซะหน่อยนะครับผมดูซิว่าจะประสานงานกันได้เข้าขารู้ใจกันแค่ไหนนะโอ้โหตอนนี้ยังไม่เห็นอนาคตครับหอยชานให้แพสันดาก้าดาก้าเด็กมันอยากโชว์ก็ยิงซะหน่อยโอเคสวยครับ หอยชานซ้ายขวาลองให้คุณย่าบ้างครับผมคุณย่า ล็อก ยังไงโอ้โหไม่มีความเข้าใจอะไรกันทั้งนั้นแล้วบารินอฟกี้ยิงสวยครับ หอยชานลองตักข้ามฟากดูคุณย่าเทคมงแล้วดาก้ามงอีกทีนึงสวย เฮ้ยเข้าขากันเร็วเหมือนกันนะ <laughs> เสาไกล ฮะ ใครเมื่อกี้เมื่อกี้ดาก้ามันเปิดมันเปิดเข้าประตูเลยนะครับ ชิปข้ามหัวดิเอ้ย ดาก้ามึงจะมาฟอร์มแรงแซง รุ่นพี่ไม่ได้นะ โอ้โหคุณย่า ใจเย็นครับคุณย่าอย่าให้อายน้องมันครับโรบินแฮก ไอ้นี่ก็มาตรฐานไม่เคยเปลี่ยน คุณย่าบอกลูกแบบนั้นกูก็ยิงได้โอ้โหเฮ้ย แม่ยังไม่ทันแข่งเลยมึงคอนเทนต์แล้วหวังอิชาลองยิงไกลดู เดี๋ยวนะแล้วใครแล้วใครเอาโคเรียไปยืนประตูนะดาก้าชิปโชว์อีกทีนึง โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมผมรู้สึกว่าดาก้ามัน มันเหมือนจะมีแววกว่าชาวบ้านเขาเนี่ย คือเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของความเร็วแล้วก็ความพริ้วไหวอยู่แล้วนะยังหนุ่มยังแน่นมีความอึดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โหไม่ใช่แค่เร็วเว้ยจบสกอร์เก้าเอ็ดนี่ไม่น้อยเลยนะครับผมแต่ Complete Striker มันไม่ได้ work rate อะดิอุ๊ยไม่เป็นไรเพิ่งนึกได้กองหน้าเร็วๆแบบเนี้ยถ้า work rate เป็น medium medium เนี่ยมันจะทำชิ่งหนึ่งสองหลุดง่ายมากครับผมเพราะว่ามันจะยืนตำแหน่งค่อนข้างต่ำนะครับผมแต่ไม่ได้ต่ำมากนะแต่มันจะต่ำประมาณที่แบบว่ามีพื้นที่ในการสตาร์ทออกตัวนะครับผมทะลวงกองหลังได้ง่ายว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะ Complete Striker ไปเลยอุ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเบลเยียมได้แชมป์ฟุตบอลโลกนะครับผมโอ้โหถ้วยนี่อย่างสวยเลยนะ เฮ้ยเมื่อไหร่ทีมชาติจีนของโค้ชต้มจะได้มีภาพแบบนี้บ้างนะ พรีเมียร์ลีกนัดเปิดสนามแบบนี้เนี่ยเราก็เหนื่อยมาทั้งเดือนแล้วเนาะขอมานั่งซะหน่อยแล้วกัน โอเคค่อยสบายขึ้นหน่อยเฮ้ยมึงมาทำไมกันเยอะแยะเนี่ย ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนัดเปิดสนามครับผมโอ้โหมี lag นิดนึงนะสงสัยกองเชียร์เข้ามาดูกันเยอะครับแม่งดึงเน็ตกันผู้ตัดสินเกมวันนี้เป็นพอลเทียนี่นะครับผมโอ้โหแล้วเกมนี้จะเป็นเกมแรกอย่างเป็นทางการของน้องอินเดียในฐานะกัปตันทีมด้วยนะครับอุ้ยเอาเว้ยฝันเป็นจริงแล้วอินเดียเอ้ยมาดูสิบเอ็ดตัวจริงของทางวูฟแฮมตันเจ้าบ้านดีกว่าครับใช้ระบบ ห้า สอง สาม นะครับผมตัวหลักๆเนี่ยเหมือนจะอยู่กันครบนะแต่ต้องดูตัวที่เขาเสริมมาครับว่าเขาเสริมใครมาบ้างนะครับผมแทมมี่อบราฮัมนี่อยู่กับทีมมาน่าจะสองฤดูกาลแล้วมั้งมานั่งสำรองมีบูกาโยซาก้านะครับมันก็ดูโอเคนะแต่ก็ยังอยู่ในระดับมาตรฐานของวูฟอยู่นะครับผมไม่ได้แบบว่ามีซูเปอร์สตาร์อะไรเข้ามามากมายนะส่วนสิบเอ็ดตัวจริงของทางนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยใช้ระบบ สี่ สาม สาม เหมือนฤดูกาลที่แล้วเลยครับแนวรับเนี่ยเซนเตอร์เป็นลูคัสโคสมันยืนคู่กับเลโนเอ่อเลเลเลคู่เซนเตอร์เป็นลูคัสโคสเทอร์มันจับคู่กับน้องโคเรียนะครับเอาไว้เอาไว้ น้องอินเดีย <laughs> น้องอินเดียเป็นกัปตันทีมชิบหายแล้วฤดูกาลล่าสุดที่ผ่านมานี่ฟอร์มอย่างแย่นะครับผู้ตัดสินพอลเทียนี่เป่าเริ่มเกมแล้วนะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าตอนนี้ผมปรับบอทเป็นระดับยากสุดนะครับผมแล้วก็เพิ่มค่าความสมจริงให้กับ เอ ไอ ด้วยนะ ย้ำอีกทีครับ <laughs> เป็น part แรกไงคนน่าจะ เข้ามาดูกันเยอะนะครับผมโอเคจังหวะนี้ล้ำหน้าไปก่อนก็หวังอิชันแต่ว่าเอาจริงเบอร์เสื้อมันก็ยังไม่เป็นทางการอะไรเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมจะถามแชทอีกทีแล้วกันไม่ใช่ไม่ใช่ถามแชทถามคอมเมนต์ใต้คลิป YouTube อีกทีแล้วกันครับว่าอยากให้นักเตะคนไหนใส่เบอร์อะไรนะถ้าผมเห็นว่ามันสมควรเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนให้นะครับผม คุณย่าออกด้านกว้างไปเอาเลสลองยกเร็วเข้ามาถึงหัวหวังอิชันไหมไม่ถึงนะครับผม ทำได้เปล่าลอง shot taker ไปโอ้โหติดบล็อกเต็มๆเลยครับผมอ๋อเห็นมันคลึงบอลแล้วนึกขึ้นได้นะครับผมเปิด Competitor Mode ด้วยนะครับผม โอ้โหเอาเอาให้ลุ้นกันเยี่ยวเหนียวไปเลยครับแทมมี่บาฮัม โคเรียดักกินสวยครับ ตอนนี้ คู่เซนเตอร์ของเรายังไม่มีข้อผิดพลาดอะไรให้เห็นนะครับผม คุณย่าโยกออกด้านข้างให้น้องอินเดียอินเดียลองเล่นลูกยากดูโอ้โหมึงมึงก็ยากไป สวยอินเดีย เอ้ย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะเออกูรู้แหละว่าเทคนิคมึงเยอะแต่ว่าอันนี้อันนี้ลูกนี้คืออะไรของมึงวะเนี่ยกัปตันทีมมาแรกเลยขยันหน่อย โชว์ขยันหน่อยเข้าบอลไม่โดนไม่เป็นไร อุ้ยโอ้ดูมันดูมันดูมันคลึงหลบเอ้ยทางขวาว่างโอ้โหดีที่มีโค้ชเทอร์มันดักอยู่ครับ อันนี้ อุ้ยดิกโป๊ปเซฟสวยครับผม ไปเกมสดของทางนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับข้างหน้าหวังอิชานสตาร์ทเครื่องแล้วครับผมอินเดียอุ้ยต้องให้ง่ายก่อนครับคุณย่าโอ้โหดูครับการครองบอลไว้กับตีนนี่ถือว่า
Nope.
ครึ่งชั่วโมงผ่านครับต่างฝ่ายยังทำอะไรกันไม่ได้นะครับผม แทมมี่โอ้โหแต่ เป็นทางวูฟที่ครองบอลได้เยอะกว่าชัดเจนครับเอาแล้วไปติดกันเองครับผม โอ้โหไปเสียฟาวล์ระยะนี้คาบาวเอ้ยแล้วเป็นฟรีคิกระยะสังหารของทางวูฟแฮมตันแล้วครับฟรีคิกระยะยี่สิบสองหลาครับโคเรียไปบังก่อน บีบให้มันเล่นลูกสูตรมันจะได้ยิงยาก เออ สวย เฮ้ยให้สวยยังไงมาโอ้โหเอายังได้อยู่เรียบร้อยครับผมโอ้โห เดบิวต์ประตูแรกของตัวเองครับมัทเทสคุณย่านะครับผมโอ้ขอวิ่งไปดีใจกับเพื่อนหน่อยนะโอ้โหแล้วชูรสมึงนี่ดักด่านแรกตลอดนะ <laughs> ดูภาพช้าครับมารินอฟกี้ให้สวยมากนะครับผมแล้วคุณย่ายิงช้าไปนิดนึงนะแต่ว่า reaction ยังดีครับผมแก้ไขจังหวะสองได้นะโอ้โหดูครับวางเท้ายิง เอ้ยให้มันได้อย่างนี้โอ้โหคอนเทนต์กันซะนานสะใจครับน้าสันตินักเตะใหม่ยิงมันก็นะมันก็ ทำให้บอร์ดบริหารแบบใจเย็นลงได้นิดนึง <laughs> แม่งเอาเงินกูไปถลุงตั้งสี่สิบล้านแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกเลยครับกลายเป็นว่าเรามาได้ประตูขึ้นนำในช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับผมจากมาริยัตคุนย่านะอินเดียยังไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันนะครับอินเดียวันนี้ มานอฟกี้เอ้ยโอ้โหจ่ายจ่ายบอลระดับพระการโอ้โหแต่มันมันตัวคนเดียวเกินไปก็เบบูไม่จ่ายบอลอย่างคมเลยว่ะมานอฟกี้ลองดีดออกขวาไปให้อิลัสเบบูยังมีความเร็วครับกระชากหลบไปก่อน เบบูลากเข้าในมาคุณย่า เลือกง่ายก่อนครับ อินเดียให้มานอฟกี้มีเหลี่ยมลองส่งด้วยขวาลูกนี้โอ้โห มันเป็นเท้าข้างไม่ถนัดครับจังหวะนี้แต่ถือว่ายิงได้ดีเลยนะ โอ้ดูครับมัน เก้เก้เก่งเขาเรียกว่าอะไรนะกล้ากล้าเก่งเก่งเก้เก้กังกังอยู่นะครับผมโอ้นี่ถ้าเป็นเหลี่ยมซ้ายน่าจะได้ลุ้นกว่านี้แหละครับ เออโอ้โอ้โห เปิดย้อนย้อนเร็วเข้าไปเบบูอีกทีหนึ่งโอ้โห ประตูที่สองนี่มันยากเย็นดีจริงๆครับเฮ้ยจริงๆแบ็คซ้ายขวาเราก็เราก็น่าจะต้องหามาเสริมเหมือนกันนะ จริงๆปกติอ่าน้าสันติ part แรกเนี่ยผมจะเสริมอย่างเดียวใช่ไหมจะไม่มีเกมการแข่งขันใช่ป่ะแต่ว่า ซีซั่นนี้พิเศษหน่อยนะครับอุ้ย เผลอไม่ได้จริงๆนะ แม่งเอ้ย บูกโยซาก้าครับยิงประตูตีเสมอให้ทางวูฟแฮมตันได้สำเร็จนะครับผมคุณย่าโดนมีสองโดนหนักอยู่สองคน แม่งมันมันพลิ้วดีจริงๆว่ะคุณย่าเนี่ย อวยอวย <laughs> อวยก่อน <laughs> สวย ความพลิ้วดุจปีศาจนี่ผมไม่ได้กด skill move เลยนะผมแค่แบบล็อกซ้ายล็อกขวาเฉยๆนะเนี่ยโอ้โหดูท่าดีใจ <laughs> มึงจ่ายค่าเสียหายมาเลยแม่งเตะซะแรงเชียวดูครับคล้องปุ๊บเข้าซ้ายคือซ้ายขวาได้หมดครับสองตัวนี้เอ้ยตัวนี้ไม่ใช่สองตัวนี้สองตัวไหนวะ <laughs> มีลุ้นแฮตทริกแล้วเนี่ยแต่ว่า ระหว่างลุ้นแฮตทริกกับความเซียนอยากลองดาก้าเนี่ยอะไรมันจะมากกว่ากันวะสรุปคือเป็นความเซียนนะครับผมความเซียนชนะทุกอย่างครับโอ้โหมาแฮสสันดาก้าจากที่จะลอง part หน้ากูลอง part นี้เลยแล้วกัน <laughs> โอ้โหแล้วคือเบบูดาก้าหวังยีชานแม่งเร็วทั้งนั้นนะครับผม อือ ดาก้าโดนดักเอ้ยแต่อุ้ยเซฟมึงมึงเดี๋ยวไม่ได้นะมึงมึงมึงจะแซงอย่างนี้ไม่ได้ <laughs> โอ้โหเกือบไปครับบุกโยซาก้า เอาไงล่ะจะจ่ายตัวไหนล่ะเอาชิบหายแล้ว เออให้มันได้อย่างนี้โอ้ยแม่งเซฟเซฟชีวิตอีกแล้วครับนิกโป๊ปโอ้โหฤดูกาลหนึ่งนี้เขาเซฟแต้มให้เราไปกี่แต้มวะเนี่ยโรบินแฮกยืนว่างอยู่ดาก้าลองวางยาววางดีด้วยนะครับผม โรบินแฮก โยกหลอกโอ้โหหลังหัก โอ้โหอุตส่าห์เข้าทำแบบที่ซ้อมกันมา เฮ้ย โอ้โห เซียนเซียนหนักเลยทีนี้โอ้โหเอาไปลอง part หน้ากูว่ายังไม่เซียนขนาดนี้นะก็ไม่เป็นไรถือว่าผลงานดีทั้งคู่นะทั้งคุณย่าแล้วก็ดาก้านะครับถึงดาก้าจะไม่ค่อยได้โชว์อะไรมากมายแต่ว่าเห็นหน่วยก้านกันแล้วน่าจะโอ้โหน่าจะรุ่งนะครับ อ่าฟอเรสอยู่ที่สี่นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวดูน้องใหม่ก่อน ปีนี้น้องใหม่ที่ขึ้นมาเล่นพรีเมียร์ลีกมีใครบ้างวะเนี่ย น่าจะเป็นน่าอุ้ยเดี๋ยวนะทำไมลิเวอ๋อลิเวอร์พูลยังไม่แข่งนะครับผม เอ่อทีมน้องใหม่ <laughs> ว่าแต่ลิเวอร์พูลแมนซิตี้แมนซิตี้แข่งแล้วอยู่อันดับอันดับท้ายตารางเลยแล้วครับผมไม่แน่ใจนะครับผมใครที่จำได้ก็บอกผมได้ที่ใต้คอมเมนต์นะเพราะว่าผมก็ลืมเหมือนกันว่าใครใครใครตกชั้นไปใครขึ้นมานะครับผมเอาเป็นว่าก่อนจากกันไปเนี่ยผมขอรายชื่อแบ็กซ้ายแบ็กขวาแล้วก็ผู้รักษาประตูมาแล้วกันนะครับผม part หน้าเราจะได้ไปเซ็นกันนะเพราะ part นี้ผมจัดกองหน้ามาอิ่มหนำสำราญแล้วก็เป็นว่าใครที่ชื่นชอบซีรีส์น้าสันติเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจ zean fifa กันไว้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ